พระอังคารสามเป็นตนุเศษ พระอังคารสามเป็นตนุเศษ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มานะบากบั่น อดทนเป็นเลิศ มีความทะเยอทะยานสูง มุ่งหวังสิ่งใด เอาจริงเอาจังมาก ต่อสู้เพื่อเอาสิ่งนั้นจนได้ ไม่ว่าจะยากลำบากสักเท่าใด มีอารมณ์รุนแรงไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รัก หรือเกลียด ยามโกรธมักไม่คิดหน้าคิดหลัง ขาดความยับยั้งชั่งใจ หุนหันพลันแล่น กล้าเสี่ยงไม่ค่อยเกรงภัยอันตราย เป็นคนตรง เปิดเผยใจคอนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ยามรักและพอใจไม่เสียดายอะไรเลย ต้องมาให้ได้ หากช่วยเหลือใครแล้วไม่มีขอบเขต ช่วยจนสุดตัวสุดชีวิต รักเพื่อนเสียสละเพื่อเพื่อนได้เสมอ มีความจงรักภักดีสูง กตัญญูรู้คุณคนมาก เป็นคนที่มีความทรนง ตัดสินใจเร็วเด็ดเดี่ยว แต่ขาดความรอบคอบ ไม่ชอบการวางแผนหรือคาดการณ์อะไรยาวๆ ก็คิดไปสู้ตายเอาดาบหน้า ว่างั้นเถอะ เป็นคนที่ทำการใดแล้วมักทำให้เสร็จเป็นสำคัญมากกว่าความเรียบร้อยปราณีต มีจิตใจตื่นตัวตลอดเวลา มีทัศนะแคบๆ ไม่ชอบพินิจพิจารณาถี่ถ้วน เพื่อนฝูงมักรักใคร่ ลูกน้องก็จะภักดี สุจริตใจ มีลักษณะที่ดีคือ พูดจาสิ่งใดมักโน้มน้าวจิตใจให้ผู้อื่นเห็นชอบความคิดได้ง่าย ชอบการแข่งขัน เอาชนะ เอาชนะการต่อสู้ ชอบอาวุธและการช่าง มีจุดอ่อนคือ ใครท้าทายไม่ได้รับท้าหมด ถูกยั่วยุจะมีโทสะฉับพลัน ชอบทำอะไรตามอำเภอใจตนเป็นสำคัญ ทำสิ่งใดหวังตอบผลสนองทันที Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้กรุณาติดตามช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่านเทอญ